ไม่สำคัญว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา ข้อ 1 ชีวิตมนุษย์มี2ทางเลือก ข้อ 1 ปล่อยชีวิตไปตามโชคชะตา ข้อ 2 เลือกรับมือและจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้น และแม้ว่าคุณจะป้องกันตัวเองอย่างไร สิ่งที่ไม่คาดคิดก็อาจจะเกิดขึ้นได้เสมอครับ ข้อ 2 มันไม่สำคัญว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราอย่างไรก็ตาม แต่สำคัญว่าเราจะจัดการกับมันอย่างไรต่างหาก ข้อ 3 ชีวิตคือสิ่งที่เกิดขึ้น 10% ส่วน 90% เป็นวิธีที่เราตอบสนองต่อมัน ข้อ 4 ถ้าเราเลือกตอบสนองต่อสิ่งต่างๆให้เป็น จะช่วยให้ชีวิตของเราดีขึ้นมาก เราจะรู้สึกว่ามีพลังในการแก้ปัญหา และจัดการชีวิตเราอยู่หมัด ข้อ 5 เหตุผลที่คุณไม่ต้องกังวลว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรกับเรา ทฤษฎีของดร.แดเนียล อาเมน กฎ 18 40 60 ก็คือช่วงอายุที่เราอายุ 18 เนี่ย จะเป็นวัยที่เรากังวลสนใจ แคร์สายตาคนอื่นมากๆ จะทำอะไรก็ตามเราก็จะกังวลพ่อแม่ เพื่อน ว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรกับเรา พอช่วงอายุ 40 เราเริ่มจะละสายตาจากเรื่องพวกนี้ เริ่มที่จะกลายเป็นหัวหน้า ไม่ค่อยแคร์คนอื่นมากอีกต่อไป เริ่มรู้จักประนีประนอมมากขึ้น ส่วนวัย 60 เนี่ย เป็นวัยที่ไม่แคร์สายตาใครอย่างแท้จริง เพราะว่าชีวิตเนี่ยมันล่วงเลยมานานแล้ว แม้กระทั่งการเลิกสนใจสายตาของตัวเอง เพราะใช้ชีวิตมานานมีประสบการณ์เยอะ เป็นวัยที่ค้นพบความจริงสำคัญเกี่ยวกับตัวเอง ในขณะที่ช่วงวัย 18 และ 40 อาจจะไม่พบหรือพบน้อยก็ตาม และไม่ว่าจะเป็นอายุ 18 หรือช่วง 40 หรือว่า 60 นั่นก็คือสายตาของเราเองทั้งหมด ความจริงที่คุณจะค้นพบในช่วงวัย 60 ขึ้นไปก็คือ สุดท้ายแล้วเราไม่ได้กังวลกับสายตาคนอื่นหรอก แต่เราเนี่ยกังวลกับสายตาตัวเอง ก็รู้ว่าจะดูไม่ดี ไม่ดี หรือว่าเป็นยังไง เวลาที่คนอื่นเนี่ยเขามองมาที่เรา ในขณะที่ความจริงเนี่ยในการใช้ชีวิตของเราไม่มีใครมาสนใจเราเลย เพราะทุกคนต่างก็ยุ่งวุ่นวายกับชีวิตของตัวเอง แล้วก็ใช้เวลาทั้งชีวิตไปกับการกังวลว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเขาเหมือนกัน คนอื่นจะคิดหรือพูดอะไรล้วนแต่สะท้อนทัศนคติส่วนตัวของเขามากกว่าจะพูดถึงเราโดยตรง ความจริงก็คือไม่มีใครแคร์และสนใจตัวเราเลย ความกลัวและความกังวลใจสุดท้ายเนี่ยมาจากตัวเราทั้งนั้น ทุกครั้งเวลาที่คุณต้องทำสิ่งใหม่ๆ ไม่กล้าจะทำอะไรดีๆ เวลากลัวออกไปยืนพูดต่อหน้าคนเยอะๆ จะนึกถึงกฎ 18 40 60 เสมอ เพื่อช่วยให้คุณเนี่ยสะท้อนตัวเองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่มีใครที่มาจับผิดเราหรอก มีแต่เรานี่แหละจับผิดตัวเองในทุกๆช่วงอายุเลย 6. ถ้าใช้ชีวิตแบบ reactive คือมีพฤติกรรมที่รอตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามา เป็นกลยุทธ์การใช้ชีวิตเชิงรับ คือเรามี deadline ก่อนค่อยลงมือทำ ต่างกันกับการใช้ชีวิตแบบ proactive คือมีพฤติกรรมเชิงรุกในการดำเนินชีวิต คือไม่รอให้ถึง deadline ก่อนแล้วค่อยทำ งานไหนที่ทำได้ก็จะทำทันที เพราะฉะนั้นคนที่ใช้ชีวิตแบบ proactive มักจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากกว่า 7. คน proactive เชื่อว่าตัวเองเป็นคนกำหนดชีวิตตัวเอง โดยมีการคิดล่วงหน้าว่าจะใช้เวลาพลังงานของตัวเองไปกับการทำสิ่งไหนบ้าง เพื่อไม่ให้ตัวเองเป็นฝ่ายถูกกระทำหรือเป็นเหยื่อ และรอตอบสนองต่อคนอื่น หรือว่าสิ่งแวดล้อมแบบคนทั่วไป คน proactive มักจะชอบวางแผนกำหนดเป้าหมาย และสิ่งที่จะทำเพื่อตอบสนอง passion ตัวเอง และความต้องการของตัวเองก่อน โดยตอนแรกเขาอาจจะตอบสนองต่อตัวเองได้แค่ 10% ของชีวิต แต่ถ้าทำบ่อยๆแล้วจะเชี่ยวชาญมากขึ้น อาจขยับเป็น 30% หรือทั้งหมดในภายหลัง สรุปแล้วคนที่มีความคิดและใช้ชีวิตแบบ proactive ก็คือ เป็นฝ่ายเริ่มต้นทำก่อน ซึ่งหมายถึงจะไม่ใช้ชีวิตด้วยการถูกกระทำและรอตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมอย่างเดียว เขาจะใช้ชีวิตแบบเชิงรุก ไม่รอมี deadline 8. จงรักตัวเองให้เป็นซะก่อน แล้วคนอื่นจะมาตกหลุมรัก เป็นสิ่งที่คุณควรจะทำ และการรักตัวเองไม่ใช่การตามใจตัวเอง เพราะนั่นไม่ใช่ความรัก สิ่งสำคัญหากอยากเป็นที่รักกับคนอื่น รักตัวเองให้มากซะก่อน 9. คนที่ชอบแสดงออก พูดเก่ง มักจะเป็นคนแบบ extrovert ก็คือรับพลังงานจากภายนอก ชอบออกไปทำกิจกรรม เคลื่อนไหว เจอผู้คน พูดคุย เดินทาง ชอบแสดงออก เวลาทำกิจกรรมหรือว่าแสดงความคิดเห็น จะรู้สึกว่าตัวเองเป็นที่รัก และรับพลังงาน รู้สึกถึงการดำรงอยู่ ส่วนคน introvert เนี่ยชอบเก็บตัว ชอบอยู่คนเดียว และมักจะรับพลังจากตัวเองภายใน สาเหตุที่ชอบเก็บตัวเพราะรู้สึกว่าโลกภายนอกแย่งชิงพลังงานไปจากเขา ขณะที่การอยู่คนเดียวทำให้ได้รับพลังงานอย่างดี คน introvert เนี่ยชอบกิจกรรมที่ทำเพียงลำพัง เช่น อ่านหนังสือ วาดรูป เล่นเกม ดูหนัง ฟังเพลง เป็นต้น 10. คน extrovert เหมาะกับการทำงานเป็น salesman marketing ประชาสัมพันธ์ เลขานุการ นักแสดง นักประสานงาน หรือโปรดิวเซอร์ เป็นต้น ส่วนคน introvert จะเหมาะกับเป็นนักประดิษฐ์ ผู้ผลิตสินค้า นักสร้างสรรค์ นักเขียน ผู้กำกับ นักแต่งเพลง จิตแพทย์ นักวาดรูป นักวิทยาศาสตร์ เป็นต้น 11. คนเรามีอยู่2โหมดภายในตัวก็คือ extrovert และ introvert มันอยู่ที่ว่าเราจะใช้โหมดไหนเก่งกว่ากัน ที่สำคัญเราจะต้องรู้จักตัวเองด้วย เมื่อเรารู้จักตัวเองจะได้เคารพคนที่ต่างจากตัวเองไป ไม่ใช่ค้นพบทุกอย่างเพื่อแบ่งแยกหรือว่าเกลียดชัง แต่มองเห็นความแตกต่าง ข้อดีของแต่ละแบบ เพื่อร่วมมือทำงานต่างๆให้สำเร็จ 12. เวลาเจอคนมีลักษณะตรงข้ามกับเราจะมี2อย่างก็คือ ถ้าไม่ชอบก็เกลียดไปเลย เพราะเขาจะสะท้อนลักษณะเด่นที่เราไม่มีหรือมีแต่กดทับมันไว้ออกมา 13 ถ้าเราทำงานเพราะทำงานเป็นบทบาทหน้าที่เราก็จะไม่มีความสุข แต่ถ้าเกิดว่าเราทำงานและเรารู้สึกว่าเรากำลังเชื่อมโยงกับผู้คนอยู่ เราจะกลายเป็นคนที่มีความสุข 14 ความต้องการแท้จริงของมนุษย์มีอยู่ 3 อย่าง 1. บรรลุศักยภาพของตัวเอง คือต้องการเป็นคนที่มีทักษะและสิ่งที่เราอยากจะเป็น 2. ความอิสระ คืออิสระในการตัดสินใจด้วยตัวเอง ได้กำหนดเส้นทางชีวิตตัวเอง 3. การเป็นส่วนหนึ่ง คือการมีส่วนร่วมและเชื่อมโยงกับผู้อื่น หรือได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคม 15. งานที่เราทำอยู่มีคุณค่าต่อคนอื่นหรือเปล่า หรือว่ามีคุณค่าต่อเราคนเดียว เพราะฉะนั้นไฟในการทำงานของเราเนี่ยอาจจะมอดได้ ถ้าหากเราคิดเพียงแค่ตัวเราคนเดียว เพราะเมื่อเราเนี่ยถูกสภาพแวดล้อมกดดัน ถูกสิ่งต่างๆเนี่ยกดดัน เราอาจจะตัดสินใจที่จะไม่ทำมันต่อ ไม่ลุยมันต่อ เพราะฉะนั้นหากคุณนำเพื่อคนอื่นมากมาย คือยืนหยัดเพื่อผู้คนมากมายเนี่ย คุณก็จะสามารถไปต่อได้ เพราะมันมีแรงผลักบางอย่าง เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ และส่งผลกระทบด้านบวกให้กับผู้คน 16 ถ้าเราไม่รู้สึกว่างานที่ทำอยู่เชื่อมโยงกับคนอื่น เราจะกลายเป็นคนไม่มีความสุข 17 หลายคนอยากเติบโตร่ำรวยประสบความสำเร็จ แต่ว่าไม่ยอมรับตัวเอง เมื่อเรายอมรับในตัวเอง เราจะตระหนักถึงคุณค่าในตัวเอง และเริ่มค้นหาภารกิจแห่งชีวิต โดยเริ่มสำรวจและทบทวนตัวเองว่าแท้จริงแล้วเราเป็นใคร มีเหตุผลบางอย่างที่เราเป็นเราอยู่ในขณะนี้ และทำไมเรามาอยู่ตรงนี้ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีผลกระทบในเชิงบวกต่อผู้คน เราเกิดมาเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของโลก และเราเกิดมาเพื่อทำบางสิ่งเสมอ ทุกคนเกิดมาเพื่อภารกิจแตกต่างกัน 18 คนเราจะจดจำเรื่องแย่ๆได้มากกว่าเรื่องดีๆด้วยซ้ำ ถ้าเจอเรื่องไม่ดีหนึ่งครั้ง เราจะต้องเจอเรื่องดี7ครั้ง ถึงจะกลบเรื่องแย่ได้ เราอาจเป็นคนอดทน พยายาม ซื่อสัตย์ มีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือคนอื่น รักความยุติธรรม หรือเราเนี่ยยังมีบ้านอยู่ขณะที่บางคนไม่มี เรามีชีวิตอยู่ขณะที่บางคนไม่ตื่นแล้ว เราเคลื่อนไหวได้ขณะที่บางคนเป็นอัมพาต เราสุขภาพดีขณะที่บางคนเป็นมะเร็ง แม้มันอาจจะไม่มากมายแต่ก็ไม่น้อยครับ แม้จะไม่หรูหราเท่าคนอื่น แต่ก็มีความสุขในแบบตัวเอง จะเห็นว่าเราก็มีข้อดีหรือว่าเรื่องดีๆในชีวิตไม่น้อยเลย ลองหาเวลาทบทวนตัวเองวันละครึ่งชั่วโมงก็ยังดี หาให้เจอว่าเรามีอะไรดีๆบ้างในชีวิต จะเป็นที่ผ่านมาก็ได้ หรือตอนนี้ แล้วขอบคุณ ชื่นชม และเห็นค่าในสิ่งที่ตัวเองมี โดยไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น อย่าให้กลไกของสมองมันหลอกเราครับ 19 บางครั้งเราอาจจะสงสัยว่าทำไมคนนั้นทำแบบนี้ทำแบบนั้น แล้วเราก็สรุปว่าเขาเป็นแบบนั้นแบบนี้ เราตีความไปแล้ว แล้วก็มอบความหมายที่เกิดขึ้น จากมุมมองและประสบการณ์ของเรา แต่เมื่อเราโตขึ้นมากพอ เราจะได้เรียนรู้ว่า บางสิ่งที่เรามองเห็น สิ่งที่เราเคยเชื่อ อาจไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดเสมอไป จำไว้เลยว่าสิ่งที่เห็นอาจจะไม่เป็นอย่างที่คิดก็ได้ 20 เมื่อเราตัดสินไปก่อนที่จะรู้ความจริง ก็อาจจะพลาดอะไรบางอย่างไป ในวันหนึ่งเราเจอเหตุการณ์เป็นร้อยอย่าง แต่เราใช้เวลาแวบเดียวตัดสินว่าคนอื่นดีหรือไม่ดี เหตุการณ์นั้นดีหรือไม่ดี 21 การตีความและตัดสินสิ่งต่างๆ อย่างรวดเร็ว จะช่วยให้สมองไม่เหนื่อย และใช้ชีวิตประจำวันได้ง่ายมากขึ้น แต่สิ่งที่เห็นก็อาจไม่เป็นอย่างที่คิด อย่าเพิ่งตัดสินทุกเรื่องเร็วจนเกินไป บางเรื่องให้ใช้เวลาศึกษาก่อน ทำความเข้าใจ หรือดูท่าทีก่อน เรื่องที่เราคิดว่าใช่ ดี ถูกใจจริงๆ อาจจะไม่ดีก็ได้ เรื่องที่เราคิดว่าไม่ดี แย่ ทำไมต้องเกิดกับเรา อาจจะมีสิ่งดีซ่อนอยู่ก็ได้ เพราะสิ่งที่เห็นไม่เป็นอย่างที่คิดเสมอไป 22 โดยพื้นฐานสมองจะช่วยให้เราประหยัดพลังงานไว้ก่อน เพื่อเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉินสำหรับการรอดของชีวิต ดังนั้นเวลาเราอยากจะทำอะไรก็ตาม เช่น ตื่นเช้าไปวิ่งออกกำลังกาย เขียนหนังสือ สมองเนี่ยจะทำให้เราเห็นภาพเราวิ่ง 10 กิโล จนหมดแรง ทุ่มเทเขียนหนังสืออย่างดุเดือด กังวลว่าหากวิ่งเสร็จใช้พลังงานสำรองไป จะเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้น เช่น ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องเอาตัวรอด เราอาจจะหนีไม่พ้น สมองมองเห็นกิจกรรมที่ทำสมบูรณ์แบบไป เวลาตั้งใจทำอะไร สมองก็เลยชอบต่อต้าน ดื้อ ขี้เกียจ ไม่ยอมทำ และส่วนใหญ่คนเรามักจะพ่ายแพ้ และยอมแพ้ต่อสมองที่ทำแบบนี้ 23 วิธีช่วยให้สมองสนับสนุนเราให้เป็นคนที่ลงมือทำ เช่น ทำน้อยๆ ทำสั้นๆ ใช้เวลาน้อยๆ ออกแรงน้อยๆ เช่น เราวิ่งแค่ 5 นาทีก็พอ อ่านหนังสือเพียงแค่ 5 หน้าก็พอ เก็บออมเงินวันละ 20 บาทก็พอ เป็นต้น สิ่งที่เกิดคือ พอเราแต่งชุดไปวิ่ง หรือออกกำลังกายแล้ว พอทำเป้าหมายเพียงแค่ 4-5 นาที จากที่ไม่อยากจะทำ แต่เครื่องมันติดแล้วครับ จนทำสิ่งนั้นได้เป็นชั่วโมง มันง่ายกว่าตอนที่ยังไม่ได้เริ่มต้นมหาศาล และสิ่งสำคัญ วัตถุที่อยู่นิ่งจะอยู่นิ่งต่อไป ส่วนวัตถุที่เคลื่อนไหวจะเคลื่อนไหวต่อไป จากแรงเฉื่อย ยกตัวอย่าง ก้อนหินที่อยู่นิ่งก็จะไม่เคลื่อนไหว ส่วนจักรยานที่ถีบไปแล้ว แม้จะหยุดปั่นก็จะไหลไปเรื่อยๆ ถ้ายังเห็นภาพไม่ชัด ลองนึกถึงตอนที่คุณพักเบรกงาน เราตั้งใจจะเล่น Facebook 5 นาที แต่สุดท้ายก็ไหลเป็นชั่วโมงครับ เคล็ดลับการทำสิ่งต่างๆให้ลุล่วง จึงไม่ใช่ความเก่งแต่อย่างใด แต่เป็นการที่เราเริ่มต้นได้หรือเปล่า ถ้าเริ่มไปแล้วเราจะอยากทำมันต่อไปอีก เคล็ดลับก็คือลองทำสิ่งต่างๆเพียงแค่ 5 นาทีอย่างน้อย หรือทำน้อยๆใช้เวลาสั้นๆก่อน โดยสรุปแล้วเราไม่จำเป็นต้องเก่งขยันก็ได้ แต่อยู่ที่เราต้องเริ่มต้นให้ได้ซะก่อน 24 safe zone ต่างจาก comfort zone safe zone ของบางคนอาจจะเป็นครอบครัว งาน คนรัก เพื่อน สถานที่ก็ได้ หรือช่วงเวลาที่การันตีกับเราว่า เมื่อเราอยู่ตรงนั้นแล้ว เราจะฟื้นฟูพลังงาน เยียวยาให้มีพลังใจ กลับมาสู้กับโลกภายนอกได้ safe zone มีประโยชน์มาก เพราะเป็นที่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็ควบคุมมันได้ หากมีเรื่องไม่คาดคิดก็รู้ว่าจะจบยังไงทำให้ไม่เหนื่อย และใช้พลังงานเยอะเหมือนกับโลกภายนอก 25 สาเหตุที่คนรุ่นใหม่หมดไฟเร็ว เพราะว่ามีความเหนื่อยล้าที่รับข่าวสารมากเกินไป และติดอยู่ใน safe zone เพราะสิ่งที่ซ้ำเคยชินสมอง และร่างกายจะปรับตัวคุ้นเคย ไม่หลั่งสารความตื่นเต้น อย่างอะดรีนาลีนออกมา เราจะเติบโตและก้าวหน้าได้โดยออกจาก safe zone เท่านั้น เพราะนอกจาก safe zone เรียกว่า growth zone ซึ่งเป็นที่ที่เราเติบโตและพัฒนาได้อย่างแท้จริง ผู้คนใหม่ สถานที่ใหม่ สถานการณ์ใหม่ กิจกรรมใหม่ จะช่วยกระตุ้นและเรียกร้องให้เราใช้ศักยภาพได้เต็มที่ ดึงสิ่งที่ซ่อนไว้ออกมา แม้แต่ growth zone จะมีประโยชน์มาก แต่ว่าคนส่วนใหญ่ล้วนหวาดกลัว และยินดีอยู่ใน safe zone มากกว่า งาน คนรัก หัวหน้า ที่อยู่ แม้อยากเปลี่ยนแค่ไหน แต่เมื่อชั่งตวงน้ำหนักแล้ว มันจะรู้สึกว่าเราอยู่ใน safe zone เนี่ย น่าจะปลอดภัยมากกว่า 26 safe zone มีอยู่2เรื่องใหญ่ คือเรื่องส่วนตัว งาน เงิน สุขภาพ จิตใจ ที่อยู่ เป้าหมายชีวิต ประมาณ 50% และ 2 ก็คือเรื่องของคนอื่น เพื่อน ที่ทำงาน ครอบครัว คนรัก เพื่อนร่วมงาน อีก 50% ถ้า2เรื่องนี้เป็น safe zone ทั้งหมด เราจะเบื่อก็ไม่แปลกครับ หากเราได้เริ่มขยับออกจาก safe zone บ้าง จากที่หวาดกลัว อาจจะกลายเป็นเรื่องสนุกขึ้นก็ได้ เพราะชีวิตนี้ถ้าไม่กล้าเสี่ยง ก็จะไม่ได้รับอะไรกลับมาเลย หากเราได้เริ่มขยับออกจาก safe zone บ้าง จากที่หวาดกลัว อาจจะกลายเป็นเรื่องสนุกขึ้นก็ได้ 27 มนุษย์ทุกคนมีเวลาแค่ 100 ปีมากสุดที่จะมีชีวิต ในเมื่ออีก100 ปีข้างหน้าจะไม่มีเราอยู่แล้ว มีอะไรที่เราจะต้องกลัว ไม่ต้องกลัวตายเพราะว่าคุณจะได้ตายอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวเจ็บ เพราะคงเจ็บก่อนตาย ไม่ต้องกลัวชรา เพราะยังไงก็ชราวันยังค่ำ ไม่ต้องกลัวสูญเสียคนรัก เพราะวันนั้นก็ต้องมาถึง ไม่ต้องกลัวถูกวิจารณ์ เพราะว่าทำถูกหรือว่าไม่ถูกก็ถูกวิจารณ์อยู่ดี ถ้ามีอะไรที่คุณอยากจะทำก็ทำเลย จัดเต็มไปซะเลย ไม่ต้องหวาดกลัว หรือรออะไร เพราะอะไรที่ไม่กล้าทำวันนี้ อีก10 ปีก็คงไม่กล้าทำอยู่ดี ถ้าสิ่งที่อยากทำเนี่ยมันไม่เบียดเบียนคนอื่น ไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่เบียดเบียนครอบครัวก็ทำไปเลย ทำให้เต็มที่ เพราะอีกไม่นานเราจะหมดโอกาสแล้ว ทำตอนนี้ดีกว่า เอาชนะใจตัวเอง ทิ้งงาน masterpiece ไว้ดูต่างหน้า ทำประโยชน์ให้กับโลกและผู้คน ถ้าอยากบอกรักจงบอกรัก ถ้าอยากกอดใครสักคนก็จงกอด ถ้าอยากขอโทษก็จงขอโทษ ถ้าอยากเปลี่ยนงานก็จงเปลี่ยนงาน ถ้าอยากเขียนหนังสือก็จงเขียนหนังสือ อยากทำตามความฝันก็จงทำตามความฝัน อยากยิ้มก็จงยิ้ม อยากทำอะไรก็ทำ อุปสรรคหรือไม่สำเร็จเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้อยู่แล้ว มันเป็นเพียงการไม่เข้าคู่ จังหวะเวลาไม่ได้ แต่ถ้าคุณได้ลองทำได้ลองร่างเส้นหลายๆเส้น สุดท้ายเราจะเจอเส้นทางที่ถูกต้อง หรือดีไม่ดีภาพร่างชีวิตของเราอาจจะได้ตัดเส้นและลงสีสวยงาม เหมือนอย่างภาพโมนาลิซาที่มีอายุมากกว่า 500 ปีก็ได้ แม้ว่าอีก 100 ปีข้างหน้าเราจะไม่อยู่แล้ว แต่เรื่องราวที่เราทุ่มเทเพื่อทำอะไรบางอย่าง อาจจะถูกจดจำและจัดแสดงไปตลอดกาล 28 ไม่ต้องกลัวความผิดพลาด เพราะยังไงในชีวิตนี้คุณก็เจอกับมันอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรบางอย่างไม่ประสบความสำเร็จด้วยจังหวะเวลาสถานที่และโอกาสต่างๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำมันต่อไปทำมากพอ สุดท้ายคุณจะเจอหนทางที่ถูกต้องเกี่ยวกับตัวเอง 29 คลื่นสมองของคนเรามี 4 ประเภท 1. คลื่นเบต้า เป็นคลื่นที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เราใช้ชีวิตประจำวันทั่วไป เป็นช่วงที่สมองมีภาวะตื่น และรู้ตัวควบคุมจิตใต้สำนึกได้ และ 2. คลื่นอัลฟา คลื่นนี้จะเกิดในเด็กที่มีความสุข และเกิดเวลาที่เรารู้สึกผ่อนคลายสบายๆ ได้ทำสิ่งที่ตัวเราชอบ จนเวลาผ่านไปไม่รู้ตัว เช่น ตอนที่เรานั่งสมาธิ ดีดกีตาร์ ฟังเพลง ทำงานอดิเรก เป็นต้น 3. คลื่นเทตา ซึ่งจะเกิดตอนที่คุณหลับสนิท 4. คลื่นเดลต้า จะเกิดตอนที่คุณหลับลึก หรือว่านั่งสมาธิระดับฌานในพระเชนของญี่ปุ่น 30 ในแต่ละวันเราหลีกเลี่ยงการทำงาน ความเครียด ความกดดันที่ทำให้เกิดคลื่นเบต้าในสมองไม่ได้ เพราะต้องเจอทุกวัน แต่สิ่งสำคัญก็คือระหว่างวันเรามีสติรู้ตัวหรือเปล่า หลังเลิกงานและวันหยุดเราพาตัวเองเข้าสู่กิจกรรมที่ทำให้เกิดความสุขบ้างหรือเปล่า ก็คือการย้ายตัวเองเข้าไปสู่คลื่นอัลฟา เราย้ายเข้าไปสู่ตรงจุดนั้นได้มากแค่ไหน 31 คนรุ่นใหม่ยุคนี้ค่อนข้างเครียดกันเยอะ อาจเพราะว่ามีความกดดันในชีวิตเยอะ ทั้งจากตัวเองและคนรอบข้าง มีความคาดหวังในชีวิตสูง ว่าต้องประสบความสำเร็จเร็วๆ 32 ในชีวิตของคนเราทำไมรู้สึกกลัว ไม่มั่นใจ รู้สึกทำไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เอาไว้ก่อน เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเรารับประสบการณ์จากพ่อแม่ของเราที่บอกว่าอย่าทำแบบนี้อีก ห้ามทำแบบนี้ เรื่องนี้เป็นไปไม่ได้ ของมันหนัก ลูกยกไม่ได้หรอก อย่าแหย่ปลั๊กไฟนะลูก ระวังมันไฟดูด อย่าไปเล่นตรงนั้น เดี๋ยวรถชน และแน่นอนว่าเราก็เผลอเชื่อคำว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่ ไม่ ไม่ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราทุกคนเนี่ยโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว จงกระชากความเชื่อที่ว่าคุณทำไม่ได้ ให้ขาดสะบั้นไปเลยครับ เพราะฉะนั้นในวัยเด็กเราถูกหล่อหลอมด้วยคำพูดว่าเราทำไม่ได้เป็นส่วนใหญ่ ไม่นับเป็นคำขู่และไม่เป็นจริงอีกมากทำให้เราเนี่ยถูกติดตั้งโปรแกรมตั้งแต่วัยเด็กด้วยความเชื่อเหล่านี้ เมื่อโตขึ้นเราจึงเชื่อว่าเราทำไม่ได้ไม่คู่ควร และมันก็ไม่เหมาะกับเรา 33 ทฤษฎีบริกแมน สีกับอารมณ์ของงานแบ่งนิสัยของคนไว้กับงาน 4 แบบ 1. คนสีแดง ผู้ประกอบการ เถ้าแก่ หรือเจ้าของธุรกิจ ลักษณะเด่นของสีแดงก็คือ เป็นคนเรียนรู้จากการลงมือทำ และแน่นอนว่าทำก่อนคิด มันมาจากสัญชาตญาณล้วนๆ มีแรงขับที่ยิ่งใหญ่ อยากทำธุรกิจของตัวเอง ชอบอิสระ ควบคุม สั่งการ อยากเป็นเจ้าคนนายคน CEO พูดตรง ขวานผ่าซาก ไม่แคร์ใคร ไม่รักษาน้ำใจ ตัวอย่างเช่น สตีฟ จ็อบส์ คุณตัน เจฟ เบโซส เป็นต้น และ 2 คนสีเขียว นักขาย นักพูด ลักษณะเด่นก็คือพูดเก่งมากๆ เป็นนักขายมือทองก็ว่าได้ เป็นนักพรีเซนต์ชั้นยอด นักนำเสนอ โน้มน้าว ขายของอะไรก็ขายได้หมด แม้ไม่มีข้อมูลก็หาเรื่องมาเชื่อมโยงได้ เป็นคนนำเทรนด์ สนใจแฟชั่น ชอบพบปะผู้คน เหมาะเป็นเซลแมน นักการตลาด และแน่นอนว่าเหมาะในการเป็นนักพูด นักแสดง แม่ค้าออนไลน์ ตัวอย่างคนในสังคม เช่น พิมรี่พาย โน้ตอุดม แต้พานิช วูดดี้ เป็นต้น 3. คนสีเหลืองมีลักษณะเป็นผู้จัดการ ชอบกฎระเบียบ ทุกอย่างเป็นขั้นตอน ตรวจสอบที่มาได้ เชื่อถือคนจากระดับการศึกษา ความน่าเชื่อถือ ชื่อเสียง และแน่นอนว่าชอบรักษากฎระเบียบมากๆ โครงการใหญ่ๆเนี่ยสามารถเสร็จได้จากคนแบบนี้ เหมาะจะเป็นผู้จัดการ นักบัญชี นักการเงิน ครู หมอ พยาบาล ข้าราชการ 4. คนแบบสีน้ำเงิน เป็นพวกนักคิด ชอบมองทุกอย่างจากภาพรวม ศึกษาค้นคว้า เรียนรู้ด้วยตัวเอง เรียนรู้จากการอ่านมากกว่าการลงมือทำซะอีก มีข้อมูล มีแนวคิด มีทฤษฎีมากมายในการแก้ไขปัญหาต่างๆ สันโดษ ชอบเก็บตัว ใช้เวลากับการคิด หากใครมีปัญหามาปรึกษา จะได้ทางเลือกมากมาย ชอบคิดมากๆ เหมาะที่จะเป็นโค้ช ที่ปรึกษา จิตแพทย์ นักเขียน นักวิทยาศาสตร์ คนสีน้ำเงินจะดูธรรมดา เรียบง่าย ความสันโดษทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความลงลึกกับชีวิตตัวเองจริงๆ เชื่อมโยงเรื่องที่ไม่เกี่ยวกันเป็นทฤษฎีใหม่ได้ ตัวอย่างคนในสังคม เช่น วอร์เรน บัฟเฟตต์ อิงวาร์ คัมพราด อีเกีย อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ลองหางานที่เหมาะกับสีตัวเองและตัวตนของคุณ ใช้จุดแข็งให้เกิดประโยชน์ คุณจะทำงานสนุกและมีความสุขมากขึ้น และสาเหตุที่คนทำงานไม่มีความสุขส่วนหนึ่ง มาจากการที่ตัวเองทำงานไม่ถนัดและไม่ชอบ คือเราเนี่ยมีความสามารถแบบหนึ่ง แต่บริษัทให้ทำงานแบบหนึ่ง เหมารวมว่าทุกคนเหมือนกัน 34 หลายสิ่งในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเงินทอง สิ่งของ ความสุข กำลังใจ คำชม ความเคารพ มักทำตัวไม่ต่างจากกระแสลม คือไม่ว่าเราจะร้องขอหรืออ้อนวอนมากแค่ไหน มันจะไม่เข้ามาในชีวิตเลย จนกว่าเราจะฝึกเป็นผู้ให้ออกไปซะบ้าง มันจะไม่มีอะไรเข้ามาในชีวิต หากเราเนี่ยไม่ให้บางอย่างออกไป ถ้าเราให้บางอย่างออกไปก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาทดแทนที่ 35 การแก้ปัญหาที่ง่ายที่สุดคือ การยอมรับว่าเราคือส่วนหนึ่งของปัญหา จะทำให้เรามีอำนาจในการแก้ไขปัญหานั้น และรู้สึกรับผิดชอบมากกว่าโทษคนอื่น 36 ลำดับความต้องการของมนุษย์มี 5 ขั้นของอับราฮัม มัสโล 1. ความต้องการพื้นฐานทางร่างกายหรือปัจจัย 4 2. ความต้องการความปลอดภัยในชีวิต มั่นคงและทรัพย์สิน 3. ความต้องการการเป็นเจ้าของ ได้รับการรักและการรักจากผู้อื่น 4. ต้องการได้รับการยกย่องจากตัวเองและผู้อื่น มีอำนาจ มีชื่อเสียง 5. ต้องการเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง ทำสิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝันได้จริงๆ 37 เป้าหมายชีวิตคนเราควรมี 3 ด้าน เป็นรูปสามเหลี่ยมก็คือ 1. เป้าหมายด้านการงาน การเลือกสายอาชีพ ระดับความรับผิดชอบในงานที่ต้องการ 2. เป้าหมายด้านครอบครัว คือมาตรฐานความเป็นอยู่ที่ต้องการ กิจกรรมพักผ่อนในวันหยุด การแบ่งเวลาให้พ่อแม่และคนรักอย่างเหมาะสม 3. เป้าหมายด้านสังคม คือการใช้เวลากับเพื่อน ประเภทสังคมที่อยากจะเข้าร่วมและมีบทบาท ไปจนถึงการนำความรู้ในวิชาชีพ หรือหยาดเหงื่อแรงกายมารับใช้สังคม 38 ชีวิตคือการตอบคำถาม2ข้อ ข้อแรก เราเกิดมาเพื่อจะเป็นอะไรได้ดีที่สุด ชนิดที่มีแต่เราเท่านั้นที่ทำได้ดีที่สุด ข้อ 2 เราจะนำความสามารถของเราเนี่ยไปรับใช้ผู้คนและโลกได้อย่างไร 39 เราคงไม่ทิ้งทั้งชีวิตเพียงเพราะว่ามันบาดเจ็บล้มเหลวเพียงนิดหน่อยหรอกนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคนส่วนมากในชีวิตก็ต้องเจอปัญหา ความผิดพลาด ล้มเหลวกันทั้งนั้น และอาจทำให้เราสะดุดไปบ้าง จนเราเนี่ยรู้สึกท้อแท้กับชีวิต แน่นอนว่าปัญหาและความทุกข์เป็นของจริง แต่เมื่อคุณนึกถึงสิ่งที่คุณมีความหมายในการใช้ชีวิต คุณจะอยากไปต่อมากขึ้น อย่าให้ความผิดพลาดหรือว่าบาดแผลบางอย่างทำให้คุณหยุดและไม่อยากจะไปต่อ 40 สิ่งสำคัญในชีวิตก็คือเราจะต้องหมั่นทบทวนตัวเองบ่อยๆว่า ฉันเป็นใคร ฉันต้องการอะไร ฉันอยากจะไปที่ไหน อะไรคือสิ่งที่ฉันอยากจะทำจริงๆ เพื่อรักษาแรงจูงใจในชีวิตเอาไว้ เพราะการทำตามคนอื่นมันทำได้ไม่นาน แต่การทำตามความต้องการตัวเอง มันทำได้ตลอดทั้งชีวิต 41 อย่าเพิ่งตัดสินสิ่งอื่นจากภายนอก เพราะว่าบางทีเราอาจจะได้เรียนรู้อะไรดีๆ จากสิ่งนั้นก็ได้ บางครั้งเราจะต้องเรียนรู้จากสิ่งที่เราไม่ชอบซะบ้าง อาจจะทำให้เราได้เจอสิ่งใหม่ ประสบการณ์ใหม่ๆ สิ่งที่เราไม่ชอบอาจจะเป็นครูที่สอนบทเรียนที่ดีให้กับเรา ไม่แพ้กับสิ่งที่เราชอบมากก็ได้ 42 ความผิดพลาดคือการไม่ได้สิ่งที่หวังในตอนแรก ซึ่งมีโอกาสนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีกว่าได้ 43 บริษัทส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยให้โอกาสคนที่ไม่มีประสบการณ์ ถ้าอยากเปลี่ยนสายงาน หากเคยทำหลายอย่าง จะมีโอกาสข้ามสายได้ง่ายกว่า ถ้าที่ไหนไม่เลือกเราก็ให้คิดว่ายังมีที่ที่เหมาะกับเรามากกว่ารออยู่ 44 สิ่งที่ให้ความสำคัญจะเติบโต สิ่งที่ไม่ให้ความสำคัญก็จะหายไป 45 อย่าเพิ่งตัดสินคุณค่าของตัวเองเร็วจนเกินไป เพราะบางทีคุณอาจจะเป็นไอดอลของใครบางคนอยู่ โลกเนี่ยมองเห็นเราอยู่เสมอ แค่เขาไม่ได้เดินมาบอกเราแค่นั้นเอง จงยืนหยัดในสิ่งที่คุณทำ ไม่ต้องไปคิดว่าฉันรู้สึกไม่เก่ง ฉันไม่ค่อยแสดงออก ให้มั่นใจไปเลยว่าเราเป็นคนที่มีดี เราเนี่ยเป็นต้นแบบของใครบางคนเสมอ 46 การเชื่อเรื่องดวงหรือว่าโชคชะตาย่อมส่งผลต่อชีวิตเราแบบหนึ่ง ขณะที่การเชื่อว่าเราคือผู้สร้างโชคชะตาย่อมส่งผลต่อชีวิตเราอีกแบบหนึ่ง เชื่ออย่างแรกง่าย เพราะว่าโทษดวงหรือว่าโชคชะตาก็ได้ เชื่ออย่างหลังยาก เพราะว่าต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราเนี่ยไม่รู้จักมันย่อมไม่มีอิทธิพลและส่งผลต่อชีวิตเรา ทุกครั้งที่คุณตั้งใจทำสิ่งดีก็คือฤกษ์ดียามงาม และไม่มีเวลาไหนดีที่สุดนอกจากตอนนี้ขณะนี้หรือปัจจุบันนี้เท่านั้น 47 ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีคนอ่าน ให้กลัวอย่างเดียวว่าอาจจะไม่มีคนเขียนหนังสือดีๆออกมา 48 อย่ามัวเสียเวลาแข่งกับใคร เพราะว่ามันเสียเวลาชีวิต ความจริงของการสร้างชีวิตตัวเองอยู่ที่การที่เราสนใจสิ่งที่เราทำอยู่ต่างหาก ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด จงขีดเส้นที่เราเลือกเดินไปให้ไกลที่สุด เท่าที่จะขีดได้ 49 ทุกคนมีต้นทุนชีวิตและข้อจำกัดไม่เหมือนกัน จึงเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุกคนต่างมีต้นทุนจังหวะชีวิตที่ไม่เหมือนกัน เราจึงควรใช้ชีวิตในจังหวะของเราเองจะดีกว่า นั่นก็คือการโฟกัสเพียงแค่ตัวเอง 50 ไม่ว่าจะชอบหรือเกลียดชังก็ยังเป็นการให้ความสนใจสิ่งนั้นอยู่ดี ชอบคือสนใจในแง่บวก ส่วนเกลียดชังก็คือสนใจในแง่ลบ สิ่งที่เราให้ความสำคัญจะเติบโต สิ่งที่เราไม่ให้ความสำคัญ มันก็จะจางหายไป เลือกเอาว่าจะสนใจอะไร แง่บวกหรือว่าแง่ลบ และความสุขของมนุษย์มันไม่ใช่การมีได้รับหรือครอบครองเท่านั้นที่ทำให้เรามีความสุข อีกวิธีที่ทำให้เรามีความสุขได้ไม่แพ้กัน ก็คือการทิ้ง และนี่ก็เป็นสรุปสั้นหนังสือไม่สำคัญว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา โอป้าสรุปสั้นมาให้ทั้งหมด 50 ข้อ ใครชอบพิมพ์ชอบให้หน่อยละกันนะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ Line @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ